สงสัยกันเก่งอยากรู้กันนักว่านี่มันนมจริงหรือว่านมปลอม เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้มิวกี้จะมาเปิดนมให้เพื่อนๆดูกันค่ะ จะได้รู้ว่าตำนานเนินอกขาวจั๊วมันมีอยู่จริง และสิ่งที่มิวกี้ทำในวันนี้นะคะ ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดค่ะ
เขาก็บอกว่าเป็นมะเร็งให้คีโมสี่เข็มฉายแสงยี่สิบห้าครั้งตอนนั้นคือแบบท้อมากท้อจนแบบว่าจะจะรอดไหม
หนูมีจิตอยากจะช่วยจริงๆค่ะคุณหมอเพราะว่าหนูรู้ว่าคุณหมอทำด้วยใจจริงๆนะคะเงินก็ไม่ได้มากมายนะคะแค่สองแสนบาทของหนูแต่ว่าหนูอยากช่วยให้คุณหมอได้รักษาท่านอื่นที่จำเป็นจริงๆค่ะโดยเฉพาะแฟนๆของหนูนะคะเนยคุณก็ต้องเลิกถ่ายแล้วบ้างบางทีอ่ะนนก็ต้องเลิกถ่ายแล้วนะ
โอ้ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
Like, hold up, what's the problem? I'm pulled up.
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะไม่เคยตรวจเต้านมแบบนี้มาก่อนอลังการมาก
He not the man he appears. Heart of a lion, I'm trampling fears. I love the man in the mirror. Cry me a river to stand in the tears. You better stand in the clear. I'm going crazy, niggas fugazi. How would they ever go?
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวกี้คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่าค่ะ สงสัยกันเก่งอยากรู้กันนักว่านี่มันนมจริงหรือว่านมปลอม เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้มิวกี้จะมาเปิดนมให้เพื่อนๆดูกันค่ะ จะได้รู้ว่าตำนานเนินอกขาวจั๊วมันมีอยู่จริง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
With you, I got Hennessy and horchata. Uh-huh. Baby girl wearing nine. From a cider, uh-huh. Bathrobe in his Prada. Fiji water by the cold glass. Granddaddy by the Ziploc. Flex season, I'm road running. I'm staying all on my tip top. Young man with an old mind, so
คลิปนี้นะคะเพื่อนๆเป็นคลิปที่มิวกี้ตั้งใจมากๆเลยนะคะ ที่ทำขึ้นมานะคะ เพราะว่ามิวกี้นะคะได้มีการพูดคุยกับคุณหมอนุชนะคะ แล้วคุณหมอนุชนะคะ ก็มีจิตที่ดีมากๆเลยค่ะ อยากจะช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเต้านมนะคะ ซึ่งมิวกี้นะคะมีรุ่นพี่ที่เคารพรักนับถือกันนะคะ นั่นก็คือมาดามพัดสังค่ะพี่พัดเนี่ยเขาก็เล่าให้มิวกี้ฟังนะคะ ถึงโรงพยาบาลนมรักษ์นะคะ เพื่อนๆว่ามีโรงพยาบาลนี้อยู่ที่รักษานมโดยเฉพาะค่ะ คนที่ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับเต้านมนะคะ หรือมะเร็งเต้านมที่นี่คุณหมอเก่งและดีมากๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะมิวกี้พี่พัฒนะคะ และคุณหมอนุชเนี่ยก็ได้มีการนัดเจอแล้วก็พูดคุยกันถึงแคมเปญนี้นะคะ เพื่อนๆคะพอได้ฟังคุณหมอนุชนะคะ พูดถึงเรื่องการที่จะช่วยผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งมิวกี้บอกเลยว่าในใจตอนนั้นคือแบบฉันขอทำแคมเปญนี้ด้วย และสิ่งที่มิวกี้ทำในวันนี้นะคะ ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดค่ะมิวกี้ก็เลยเสนอคุณหมอไปว่างานมิวกี้นะคะ ขอให้คุณหมอเนี่ยช่วยรักษาแฟนคลับของมิวกี้นะคะ เป็นจำนวน สิบ คนค่ะ และมิวกี้ก็ได้โพสต์ข้อความนี้นะคะ ลงช่องทางในเพจของมิวกี้ค่ะ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามีหลายคอมเมนต์มากๆเลยนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ใช่ตัวเองมาคอมเมนต์นะคะ จะเป็นเพื่อนมาคอมเมนต์ให้ญาติมาคอมเมนต์ให้ ฉะนั้นนะคะ ทางเราจำเป็นที่จะต้องเลือกคนที่ลงรายละเอียด detail เอาไว้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้เราติดต่อกลับได้ รวมถึงนะคะ สามารถมารักษาที่โรงพยาบาลนามารักษ์ได้ด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้นัดแฟนคลับมาหนึ่งท่านนะคะ ส่วนท่านที่เหลือเนี่ยจะทยอยมานะคะ เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด แต่พี่เหมียวเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็สะดวกมาพอดีเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับพี่เหมียวนะคะ ซึ่งเป็นแฟนคลับมิวกี้แล้วก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่เหมียวกันค่ะ
พี่เหมียวเริ่มเป็นมะเร็งเต้านมได้ยังไงคะ
คลำก้อนเจอค่ะ ใช่
คลำเหรอ
ใช่ มันจะเป็นก้อนแข็งๆอ่ะ ช่วงตรงบริเวณตรงนี้ค่ะ
อือหือ
ก็เลยไปหาหมอที่จุฬาทำแมมโมแกรม แล้วก็เจาะชิ้นเนื้อไปตรวจเขาก็บอกว่าเป็นมะเร็ง
อือหือ โอ
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นขั้นที่เท่าไหร่
้
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าต้องผ่า ค่าใช้จ่ายมันสูง เขาก็เลยแนะนำให้ไปย้ายสิทธิ์บัตรทองมา
อืม อือหือ
ก็เลยได้มาลงที่ราชวิถี ตอนแรกเขาถามว่าจะผ่าตัดเต้านมออกเลยไหม หรือว่าจะเอาแค่ก้อนออก ก็เลยเอาแค่ก้อนออก แล้วเขาก็เลาะต่อมน้ำเหลืองออก
อืม
พอผ่าเสร็จแล้วก็ให้คีโมสี่เข็ม ฉายแสง ยี่สิบห้า ครั้ง แล้วก็ต้องติดตามการรักษาอยู่ตลอด แล้วก็กินยาต่ออีกห้า
อืม
ปี
แล้วเจ็บไหม
ช่วงแรกๆมันจะไม่เจ็บอะค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นช่วงหลังที่ว่าเจ็บคือเป็นรอบเดือน มัน มัน มันจะเหมือนแทงๆทิ่มๆอะค่ะ
มีเอฟเฟกต์ไหมคะหลังจากการทำคีโม
ก็มีค่ะ ผมร่วง แล้วก็ตัวนี่เป็นตุ่มเต็ม
อ๋อ
เต็มคออะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นคือแบบท้อมาก ท้อจนแบบว่าจะจะรอดไหม
อือหือ
เราจะเป็นยังไง คิดไปต่างๆนานา
วิธีที่พี่เหมียวเนี่ยฮีลใจตัวเองขึ้นมาพี่เหมียวใช้วิธียังไงคะ
ก็มองคนรอบข้างค่ะ เขาก็ให้กำลังใจ
ค่ะ
เพราะเราเป็นแค่ขั้นแรกเอง
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถรักษาหายได้
ค่ะ
ก็เลยแบบฮึดสู้ขึ้นมาเลย
เนาะยังไงมิวกี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่เหมียวสู้ๆนะคะขอให้หายจากโรคนี้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ดีใจมากค่ะดีใจจริงๆ
เหรอคะ ขอบคุณค่ะพี่เหมียว
ค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพตัวเอง พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอ เรื่องกินอย่างเงี้ย ของปิ้งย่างของหมักของดอง เขาห้ามไหม เขาก็ห้าม แต่เรากินได้กินนิดๆหน่อยๆ คือรู้ว่าพอกิน แล้วสำหรับคนที่เป็นแล้ว โรคมะเร็งทุกวันนี้หมอเขาเก่งค่ะ เราสามารถรักษาหายได้ คือกำลังใจแล้วก็สู้ค่ะ ขอบคุณคุณมิวกี้นะคะที่ให้โอกาสค่ะ ที่เลือกเหมียวนะคะ แล้วก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
เดี๋ยวเราไปพบคุณหมอกันค่ะพี่เหมียวไปค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้ตรวจสองท่านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณหมอ
ค่ะ คือข้อดีถ้าเกิดสมมุติเราตรวจเจอตั้งแต่ระยะศูนย์การรักษาเนี่ยโอกาสหายมันมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่มียาเคมี พวกนี้ผ่าตัดอย่างเดียว คนไทยเราเป็นเร็วจะเป็นประมาณนี้ค่ะ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า เร็วกว่าฝรั่งประมาณสิบปี
แล้วอย่างถ้าวันนี้กี้ตรวจเนี่ยค่ะคุณหมอแล้วมันจะขึ้นผลไหมคะสมมติกี้อายุแค่สามสิบสามหรือว่าคนที่อายุอ่อนกว่านี้อะค่ะ
เขาแยกเป็นสองวัตถุประสงค์ค่ะวัตถุประสงค์เพื่อคัดกรองกับวัตถุประสงค์เพื่อวินิจฉัยถ้าวัตถุประสงค์เพื่อคัดกรองเนี่ยคือไม่มีอาการอะไรเลย
ค่ะ อือหือ
แต่อยากดูว่าเรามีอะไรจะได้รู้ว่าเป็นตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็อายุสัก สามสิบห้า สี่สิบเนี่ยทำให้หนึ่งครั้ง และสี่สิบเป็นต้นไปทำทุกหนึ่งปี หรือถ้าจะเว้นเต็มที่ก็ไม่เกินสองปี อันนั้นคือเพื่อคัดกรอง
ค่ะ
แต่ถ้ามีอาการเช่นคลำได้ก้อน
คำปุ๊บมันจะได้ก้อนยังไงอะ
มันจะเห็นชัดเลย แต่ว่าพวกนี้บางทีเราต้องคลำตัวเองสม่ำเสมอ
ใช่
คือผู้หญิงเนี่ยทุกเดือนประจำเดือนมาหนึ่งสัปดาห์
คือยก
ก็ตรวจเต้านมด้วยตัวเอง ก็ยืนที่หน้ากระจกก่อนดูว่าระดับหัวนมเราเนี่ยเท่าๆเดิม
ยืนค่ะ
สมมุติว่าถ้าหัวนมมันเปลี่ยนระดับ หรือมีการชี้ เดิมมันเป็นแบบชี้ตรงอย่างนี้แล้วมันมีการบิดเบี้ยวไปอันนี้ก็ถือว่าผิดปกติถ้ามันไม่เท่ากันอยู่แล้วโดยธรรมชาติของเดิมไม่เป็นไรเสร็จแล้วยกแขนขึ้นเราดูในกระจกอีกรอบหนึ่งว่ามันมีผิวหนังตรงไหนที่มันบุ๋มลงไปไหมถ้าผิวหนังมันบุ๋มลงไปเนี่ยอาจจะผิดปกติได้ทีนี้พอเรายกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มคลำเวลาคลำก็ค่อยๆกดที่รอบหัวนมก่อนว่ามีเลือดมีน้ำเหลืองอะไรออกไหมเวลาที่คลำเนี่ยเอามือด้านเนี้ยนะคะกดหลายคนเวลาคลำเนี่ยจะใช้บีบบีบถ้าบีบอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าอ่าหนูเข้าใจว่าบี
อ่าถ้าบีบได้ก้อนแน่ๆแต่มันคือเป็นต่อมน้ำนมเราเอง
อ๋อเคยใช้
เราเราใช้วิธีกดกดจนกระทั่งเราสัมผัสไอ้กระดูกซี่โครงก็คลำให้ทั่วเต้านมเสร็จแล้วอย่าลืมคลำรักแร้เพื่อที่จะดูมีต่อมน้ำเหลืองเปล่าเวลาคลำรักแร้หลายคนจะยกแขนขึ้นแต่จริงๆต้องเอาแขนลงให้มันหย่อน
อ๋อ อ๋อมะเร็งเต้านมเนี่ยสาเหตุหลักเกิดจากอะไรคะ
ต้องบอกว่าเต้านมเรากับฮอร์โมนเพศหญิงมันมีความสัมพันธ์กันแต่นี้หลักๆพฤติกรรมอะไรที่ทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงมันเยอะขึ้นหนึ่งเราทานไขมันเยอะหรือเราได้ฮอร์โมนทดแทนจากภายนอกหุ่นแบบนี้หุ่นแบบนี้ไขมันในตัวเราเยอะคนที่ร่างกายไม่ค่อยมีกิจวัตรประจำวันเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะไปส่งผลเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยเยอะขึ้นคนที่ประจำเดือนมาเร็วเด็กเดี๋ยวนี้นี่สาวเร็วกว่าสมัยก่อน
ใช่ค่ะ
สมมติถ้าประจำเดือนมาเร็วก็เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งเต้านมประจำเดือนหมดช้าแต่หมดช้าเราห้ามไม่ได้ถ้าช้ากว่าห้าสิบห้าก็เสี่ยงอีกอันที่สำคัญคือสาวๆเดี๋ยวนี้มีลูกช้า
ค่ะ อ๋อจริงค่ะจริง
อ่าถ้ามีลูกคนแรกช้าก็เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งเต้านม
คุณหมอคะแล้วโดยเฉลี่ยนะคะหญิงไทยเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเขาเขานับเป็นอัตราส่วนว่าจำนวนต่อแสนตอนนี้บ้านเราน่าจะขึ้นไปอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ คนนะคะในหนึ่งแสนเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยเราจะตรวจเร็วกว่าฝรั่งประมาณสิบปีนะคะ
คุณหมอคะแล้วผู้หญิงที่ทำหน้าอกเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นมะเร็งเต้านม
ไม่ต่างกันเพราะว่าการทำหน้าอกเนี่ยตัวการเสริมมันไปอยู่ชั้นหลังเนื้อเต้านมเพราะเนื้อเต้านมก็เท่าเดิมเพียงแต่ว่าตอนมาทำแมมโมแกรมจะได้กำไรกว่านิดนึงคือต้องทำเยอะกว่าเพราะว่าถ้าคนปกติเขาก็จะมีบีบท่านี้ใช่ไหมคะกับบีบท่านี้แต่ถ้าคนเสริมมันจะต้องมีท่าท่านี้สองครั้งคือท่าที่เห็นซิลิโคนกับท่าที่ผลักซิลิโคนออกก็จะกลายเป็นทำเป็นสองเท่าของคนปกติ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ อื มอีกคำถามหนึ่งนะคะคุณหมอที่หนูอยากถามมากคือว่าคุณหมอจะรักษาแฟนๆของหนูเนี่ยจนหายดีเลยไหมคะคุณหมอ
จริงๆก็ยินดีค่ะยินดีที่จะช่วยดูแลให้ถ้าเกิดสมมติมีต้องให้ยาเนี่ยมันจะต้องโคกับคุณหมอที่เป็นของโรงพยาบาลต้นสังกัดแต่ท่านตรง
ค่ะ
part ผ่าตัดเนี่ยในคนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์เรามีกองทุนที่จะช่วยค่ะ
อ๋อโหขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะพอได้มาคุยกับคุณหมอคุณหมอแบบน่ารักมากคุณหมอก็บอกมาคำหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่เมื่อกี้ประทับใจมากคุณหมอบอกว่าเครื่องมือก็คือเอาไว้เฉยๆไม่ได้ทำอะไรคุณหมออยากจะช่วยจริงๆมันเป็นสิ่งที่แบบประทับใจในตัวคุณหมอมากๆเลยค่ะที่คุณหมอแบบยินดีที่จะช่วยคนที่เป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็ไม่มีทุนทรัพย์โรงพยาบาลคุณหมอเนี่ยค่ะค่าใช้จ่ายในการรักษาเนี่ยแพงไหมคะ
ค่ะ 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 พอเข้าถึงได้ดีกว่านะคะเพราะว่าจริงๆการรักษาเนี่ยมันมีหลายเลเวลว่ามีมีเครื่องมืออะไรคุณภาพเราเทียบกับ
ค่ะ ค่ะ
high-end ราคาเนี่ยก็อาจจะถูกลงมา ห้าสิ ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงพยาบาล high-end แต่ว่าถ้าเทียบกับโรงพยาบาลที่เป็นของรัฐอันนั้นแพงกว่าแน่ๆมันจะมีส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นกองทุนนมรักษาถ้าเกิดสมมติมีคนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมแล้วต้องผ่าตัดแต่ขาดทุนทรัพย์เราก็ผ่าตัดให้เงินกองทุนมาจ่ายในส่วนที่เป็นค่าเวชภัณฑ์กับค่ายาในราคาทุนค่าตัวแพทย์ไม่คิดค่าที่เป็น
ค่ะ อืม
facility เช่นค่าห้องผ่าตัดค่าเครื่องมือที่เราตั้งไว้เฉยๆไม่ได้ใช้อะไรตรงนั้นไม่คิดมันก็ทำให้เงินกองทุนอันเนี้ยมันสามารถที่จะไปช่วยคนได้เยอะขึ้นแต่ว่าการรักษามะเร็งเต้านมต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องผ่าตัดมันจะมีเรื่องการให้ยาด้วยซึ่งตรงการให้ยาเนี่ยตรงกองทุนยังไม่ได้ครอบคลุมแต่ว่าจริงๆบอกว่าคนไทยตอนนี้เราจะมีสิทธิ์พวกประกันสังคมพวกสิทธิ์ประกันสุขภาพทั่วหน้าซึ่งช่วยได้เยอะเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะที่นี่นะคะค่าตรวจเนี่ยตอนหนึ่งครั้งเนี่ยราคาเท่าไหร่คะคุณหมอ
ถ้าตรวจแมมโมแกรมอัลตราซาวด์เนี่ยนะคะประมาณ สี่พัน ถ้ารวมค่าแพทย์ค่าโรงพยาบาลก็อยู่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย แถวๆนี้ค่ะ
มิวกี้ได้ข่าวว่าคุณหมอมีเพจด้วยใช่ไหมคะ
มีเพจของโรงพยาบาลค่ะ
ที่คุณหมอจะไว้ไลฟ์คุย
จะมีทุกวันพุธค่ะสองทุ่มพูดเรื่องเดียวเลยค่ะพูดเรื่องนมก็มีคนบอกว่านมแค่สองเต้าพูดบ้าอะไรกันได้ทุกวันพุธเออมันก็พูดได้เยอะจริงๆค่ะก็นี่ยังพูดไม่จบทุกเรื่องเข้ามาถามกันได้
ค่ะ มิวกี้จะขึ้นเพจของคุณหมอให้ตรงนี้เลยนะคะก็ทุกวันพุธไปเจอคุณหมอได้คุณหมอคะแล้วถ้าสมมติว่ามีผู้ใจดีที่อยากจะเข้าโครงการช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะคุณหมอรับบริจาคยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้รับบริจาคค่ะเพราะว่าจริงๆค่อนข้างกังวลเรื่องประเด็นอ่อนไหวเรื่องการบริจาคมีหลายคนบอกขอเลขบัญชีบอกไม่ให้บอกหยิ่ง
ค่ะ หนูทราบอยู่แล้วนะคะว่าคุณหมอต้องไม่ให้เลขบัญชีแน่ๆแต่ว่าวันนี้หนูมีจิตอยากจะช่วยจริงๆค่ะคุณหมอเพราะว่าหนูรู้ว่าคุณหมอทำด้วยใจจริงๆนะคะเงินก็ไม่ได้มากมายนะคะแค่สองแสนบาทของหนูแต่ว่าหนูอยากช่วยให้คุณหมอได้รักษาท่านอื่นที่จำเป็นจริงๆค่ะโดยเฉพาะแฟนๆของหนูนะคะก็เป็นเงินแค่เล็กๆน้อยๆจากหนูจริงๆแต่ว่าหนูรู้สึกว่าสิ่งที่คุณหมอทำอะค่ะมันมากมายเหลือเกินคือคุณหมอเสียสละหนูไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวจะร้องไห้อะช่วยคุณหมอนะคะ
โอ้ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณมิวกี้มากเลยค่ะขอบคุณค่ะเลยค่ะ
ยินดีค่ะคุณหมอค่ะหนูรู้ว่าคุณหมอต้องไม่ให้เลขบัญชีหนูแน่ๆ
เลขบัญชีนี่ไม่เคยให้ใครเลยบอกไม่กล้าที่จะให้
ยังไงมิวกี้ขอฝากพี่เหมียวด้วยนะคะแล้วก็แฟนๆของมิวกี้อีกเก้าคนที่กำลังจะทยอยมานะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เดือดร้อนนะคะในช่วงสภาวะแบบนี้ด้วยค่ะคุณหมอคือไม่มีเงินที่จะรักษาตัวเองต่อแล้วก็ยิ่งทำให้ท้อแท้ลงไปอีกนะคะมิวกี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่ทำสิ่งนี้ขึ้นมางั้นเดี๋ยวมิวกี้ให้คุณหมอคุยกับพี่เหมียวต่อแล้วกันนะคะเดี๋ยวมิวกี้ไปรอตรวจ
ค่ะ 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 ค่ะเลยค่ะ ค่ะ ไปเราทำพอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณมิกกี้เข้ามาตรวจร่างกายแล้วก็ฟังผลอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ได้ค่ะคุณหมอค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
นะคะเอาข้าวมากลับบ้าน ค่ะขอให้หายไวๆนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เนยคุณก็ต้องเลิกถ่ายแล้วบ้างบางทีอ่ะเนยก็ต้องเลิกถ่ายแล้วนะ
ค่ะเครื่องนี้เป็นเครื่องอัลตราซาวด์อัตโนมัติสามมิตินะคะสำหรับคนที่เสริมหน้าอกมานะคะ เราจะถ่ายทั้งหมดข้างละสี่ท่านะคะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ไม่เคยตรวจเต้านมแบบนี้มาก่อน อลังการมาก
ก็
ไม่หมุนน่ะ
เครื่องจะหมุนรอบเหมือนสปานมค่ะ
โรงพยาบาลนมะรักษ์นะคะ เป็นที่เดียวในเมืองไทยที่มีเครื่องตรวจนมครบทุกอย่างไฮเทคมาก และค่ารักษาคือไม่แพงเลยค่ะ อันนี้นมหนูใช่ไหมคะ
เราก็ ใช่ค่ะ อันนี้ข้างซ้าย อันนี้ข้างขวา หลักๆแมมโมแกรมเราจะดูว่ามันมีหินปูนผิดปกติไหม อันนี้ก็ยังไม่เห็น แมมโมแกรมเมื่อกี้เขาเรียกเป็น ทู ดี อันนี้เป็น ทรี ดี จะค่อยๆไล่ไปทีละชั้น ทีละ layer คือถ้าคนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย บางทีมันจะมีการผิดรูปร่างของโครงสร้างก่อน อันนี้ไม่มีนะคะ ถัดไปตัวอัลตราซาวด์อันนี้คือตัวที่เป็น auto scan เหมือนเราเห็นภาพทั้งภาพก่อน ถัดไปอันนี้จะเป็นอัลตราซาวด์ที่คุณหมอเอ็กซเรย์เขาใช้มือมาถ่าย ภาพมันจะไม่เหมือนเห็นทั้งอันแล้ว มันจะเป็นช็อตช็อตช็อต
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยสรุปที่เจอมีสามเรื่อง อันแรกก็คือเป็นถุงน้ำเล็กๆที่เต้านมทั้งสองข้าง ถุงน้ำพวกนี้เนี่ยถามว่าอันตรายไหม ไม่ได้อันตราย ผู้หญิงเราเนี่ยช่วงกลาง cycle ของรอบเดือน พอไข่ตกมันก็จะมีฮอร์โมนมากระตุ้นต่อมน้ำนมเตรียมที่จะตั้งครรภ์มันก็จะมีการขยายขนาด
ค่ะ
มีการผลิตน้ำนมเก็บน้ำเข้ามา ถ้าเราตั้งครรภ์มันขยายต่อไม่ตั้งครรภ์ก็เล็กลง
อืม
บางคนก็จะหลงเหลือเป็นถุงน้ำได้
ค่ะ
อันที่สองที่เจอก็คือตรงก้อนที่มันเหมือนก้อนเนื้อ ตัวนี้เนี่ยโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านม อันนี้น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่หมอแนะนำว่าอีกสักหกเดือนเนี่ยเดี๋ยวอัลตราซาวด์เช็คซ้ำดูอีกทีหนึ่งว่ามันเปลี่ยนแปลงไหม
ค่ะค่ะ
เรื่องที่สามที่เจอก็คือว่าเราเจอน้ำอยู่ในแคปซูลที่เราใส่ซิลิโคนไปนิดเดียวทำได้สองแบบค่ะ อันที่หนึ่งถ้าเกิดเรามองว่ามันนานแล้วถึงเวลาก็ไปเปลี่ยนไอ้ตัวซิลิโคนออก แต่ถ้าเกิดสมมุติไม่เปลี่ยนก็ต้องคอยเฝ้าระวังว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นมากขึ้นไหม ถ้ามันมากขึ้นเนี่ยมันก็จะชี้ชัดว่าน่าจะมีการรั่วแน่ๆ อันนั้นก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดี
เวลาตรวจอะไรเงี้ยค่ะ มันจะลุ้นมาก แต่ว่าหนูเชื่อว่ามันคุ้มค่าดีกว่าเราแบบปล่อยมันเอาไว้นะคะ ทุกคน วันนี้มิวกี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอ
ค่ะ
คุณหมอนุชมากๆเลยนะคะสำหรับสิ่งดีๆในวันนี้นะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มิวกี้ได้ตรวจด้วย แล้วเดี๋ยวมิวกี้จะขอพาคุณแม่มาตรวจด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะด้วยความยินดีเลยค่ะ
ยินดีค่ะ คุณหมอขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะสวัสดีค่
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
Do not faze me, boy.
ะ
I do not give a fuck what you did. Eating that kitty, she.
มาแล้ว โอ้ย
โล่งอกมากค่ะเพื่อนๆค่ะของมิวกี้นะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะแต่คุณหมอนัด follow up อีกหกเดือนนะคะจริงๆแล้วมิวกี้อยากบอกว่าผู้หญิงเราทุกคนนะคะควรที่จะใส่ใจนะคะเราก็ให้ความสำคัญกับร่างกายของตัวเองนะคะโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะอ่ะพูดจริงๆนะเธอเราทำอะไรกันก็ทำได้นะโบท็อกฟิลเลอร์เติมหน้าเติมตาทำสวยผิวขาวผมยาวผิวเนียนทำได้หมดแต่เต้านมของตัวเองนะคะก็สำคัญเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเพราะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยมันอาจจะดูแลกันลำบากนะคะค่าตรวจที่คุณหมอบอกก็คือ สี่พัน กว่าบาทอะแล้วโรงพยาบาลก็คือสะอาดมากแล้วก็คนน้อยนะคะเพื่อนๆและที่สำคัญเนี่ยเป็นเฉพาะทางจริงๆนะคะและที่มากไปกว่านั้นนะคะสิ่งที่มิวกี้นับถือและยกย่องเลยก็คืออุดมการณ์ของคุณหมอนุชนะคะอันนี้มิวกี้ขอบอกก่อนเลยนะคะไม่ได้มีการว่าจ้างมาถ่ายเพื่อโปรโมทโรงพยาบาลนะคะเพื่อนๆซึ่งแคมเปญนี้นะคะหมอนุชและมิวกี้มีการตกลงคุยกันนะคะว่าอยากจะทำมันขึ้นมาค่ะก็ต้องขอบคุณพี่พัฒน์นะคะหรือมาดามพัฒน์ศักดิ์นะคะที่เป็นสะพานบุญบอกต่อเรื่องนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจที่อยากจะมาตรวจเต้านมตัวเองนะคะหรืออยากจะพาคุณแม่มาหรืออยากจะมารักษานะคะหรือถ้าอยากจะช่วยเหลือนะคะสิ่งที่คุณหมอทำอยู่นะคะก็สามารถมาบริจาคเงินได้นะคะที่โรงพยาบาลได้เลยค่ะเพราะว่าคุณหมอเขาไม่มีเลขบัญชีไม่มีมูลนิธิใดๆทั้งสิ้นนะคะก็วันนี้ถือว่า happy นะคะเพราะว่าผลของตัวเองออกมาแล้วไม่เป็นอะไรนะคะและที่สำคัญก็คือได้ช่วยพี่เหมียวด้วยนะคะรวมถึงแฟนคลับอีกเก้าคนนะคะคลิปนี้นะคะมิวกี้อยากจะขอเพื่อนๆแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นค่ะอยากให้ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์มากนะคะเพื่อนหญิงพลังหญิงสู้สิหญิงวันนี้มิวกี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ